วันที่เจ็ดที่แปดที่เก้า เราก็จะเดินทางไปอเมริกาเนาะทุกคนเนาะเจอกันเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกานะ
เด้ออะไรวะเนี่ยสิฝากเงินให้เนาะขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
เสือกันฟุ้นเท่าไรสักวันนี้
โอ้ยบ่ว่าแม่ถือเดเบิ่งโตฮะ
ไปชับมาให้นะ
เย้
นี่ได้แล้วนี่รออู้ตัวใหญ่เลยเด้อ
กิโล
อู้
ไม่ค่อยได้อีก
ดีดีดีสวยนะ
เมื่อ
บายบีตา
ไปอเมริกาจะไม่ได้ไปดอก
ไปอเมริกาโอ
เจ้าก็สิไป้บ่
ไปบ่
บอได้บอไป
ไม่ได้ไปจ้ะ เออวันหน้าก็ไป
ไปไป
กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อ ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ต่างประเทศอยู่ดาวพลูโตดาวอังคารหรือว่าอยู่ในโลกพิภพหรือว่าจะอยู่ในเมืองผีเมืองบาดาล อยู่ไสกันแล้วแต่เนาะที่เบิ่งคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดีทุกคนเด้อ คือมื้อนี้เฮามีเรื่องสิมาแจ้งทุกคนเนาะ อีก ต้นเดือนหน้าประมาณวันที่เจ็ดที่แปดที่เก้า เฮาก็จะเดินทางไปอเมริกาเนาะทุกคนเนาะเจอกันเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่อยู่อเมริกานะ สำหรับใครที่อยากเกี่ยมเครื่องให้นิต้าวันด้าก็สามารถฝากให้ข้อยได้เด้ออยากได้หยัง
อยากได้ซาได้นับ
อยากได้สระลอยน้ำอยู่อเมริกาเนาะฝากมาให้เด้อสระลอยน้ำอินเทค
อินเทค
อยากได้หยังอันนี้
อินเทคจับ จับบอยนับ
อันนี้ก็สระลอยน้ำอีกเนาะสองอันผุละอัน
ซาได้นับอินเทคเด้อ
คือตอนนี้เฮาก็มาเฮือนน้องทรายเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งเพิ่นไปเยี่ยงกบ แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยได้กินกบดอกแต่ว่ากบเนี่ยก็เลยให้เพิ่นอันนั้น เอาให้เอื้อยอืมเอื้อยตู้เอาก็เอาเผ็ดกินแล้วเรียบร้อย แต่ว่าเพิ่นถ่ายรูปมาก็คือมีหอยเนาะ หอยนี่เป็นหอยที่แซ่บที่สุดในบรรดาหอยก็คือหอยเด็กน้อยสิบเจ็ด สิบแปดเฮ้ย มันคือหอยอ่าหอยปังเนาะทุกคนเนาะอืมหอยปังนี่แซ่บ ราคาจะแพงขนาดต้มขายซื่อๆนี่ประมาณสิบหน่วยยังสี่ห้าสิบพัน แต่ว่านี่มันมันหายากขนาดหอยปังฮะ
ระเบ อันที่ตึงโลก
เออโอเค ไป
ระเบยัด
เออบ่เฮ็ดดอก แล้วก็มื้อนี้ก็มื้อคืนนี่ก็เอื้อยดาวอนฝากเงินมาให้บ่าวหำน้อยนะทุกคนเนาะฝากเงินมาให้บ่าวหำน้อยหนึ่งร้อยเนาะแต่ก็เฮาก็สิบ่ให้เพิ่นเบิดดอกสิค่อยๆให้เพิ่นคันให้เบิดนี่ก็ประมาณสองมื้อก็เบิดแล้วก็ แชทมาขอคือเก่าก็เลยสิทยอยให้เทื่อละทิศเทื่อละทิศเทื่อละทิศซะมันจังบ่เบิดอืม อันนี้ก็ขอบใจเอื้อยดาวอนหลายๆเด้อที่ support พวกน้องตลอดอืมขอบใจอีหลีเนาะบ่ว่าจะเป็นเอื้อยดาวอนอ้ายอึงอ้ายซันนี่อ้ายไมโครนั่นนี่แต่ละคนนะเขามัก support ตลอดเนาะ อันนี้ก็มาฮอดเฮือนบ่าวหำน้อยเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งหอยเพิ่นเนาะที่เพิ่นหาได้ ว่ามันแม่นหอยปังบ่หรือว่าหอยเชอรี่คันหอยเชอรี่นี่ก็บ่กินอีกเด้ จังได๋บ่โตบ่เจียสิมานะทุกคนเนาะ หัวกะเพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วนี่สิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่จักฮะบางคนก็ Bigyai ถ่ายหน้าอีกแล้วเอ้าคลิปก็เป็นคลิปข่อยข่อยสบายดีข่อยก็ต้องถ่ายหน้าข่อยคันซั่นสิให้ข่อยไปถ่ายหน้าฟาเตอร์จะบ่ซั่นนะ
เอามา
ถ่ายหน้าตัวเองก็ผิดอีกตายแล้ว
เอามาเขาจะ
นี่หัวเฮ็ดใหม่สิเลี้ยงหยังบัดนี้เฮ็ดใหม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ฮะ
มา
ใส่หอย
หอย
ลงมาพี่ก็ได้
ออกมาล้าได้หน่อยหนึ่ง
หอยหยัง
จักคือหอยปังหอยสัง
ไปงมอยู่ใช่ปะ
จักเสียมนะหอยสลีบ่หอยสัง
มาเน่
แต่ละเทื่อออกหลายหลายมันออกลายเว้ย
เอ้ย
หอย
คือหอยอันนี้
โอ้อันนี้หอยปังอันนี้นี่
เน่บ่อย
แม่นใช่บ่
มันเป็นเกี้ยงๆหอยปังแซ่บแล้วก็ราคามันก็แพงอยู่เลยทุกคนเลย
อยู่ในห้วยหอยอันนี้
แม่นบ่
อืม
มันสะอาดสวย
บ่ได้อยู่ในนาบ่
บ่
หอยปังนะทุกคนเนาะ
น้าใช้น้ามีหอยน้ำแถวนี้
หอยปังเพชรวอนฝากเงินมาให้โอ้เรื่องเงินฮะยิ้มอีกแล้วนี่ติ๊กตะปูก็ซื้อมาให้นะทุกคนเนาะ
ฮะ เสื้อเสือกันฝน
ลืมไปซื้อเอง
อย่าได้เสือกันฝนเพราะว่าฝนตกแห้งสิไปย่างกบบ่มีเสือกันฝนก็เลยบ่ได้ไปเลยบ่ได้
อ้าวก็คือบ่เฮ็ดเปียกไปเลยเป็นหยัง
ไว้ฝนตกลินเลยสิไปแหละ
มันเป็นอิหยัง
มันเปียกมันก็หนาวเลยฝนตกไปชั่วโมง
อ๋อก็ไปซื้อเอาเสือกันฝนก็สิประมาณขอบใจเอดาวอน
ครับ เขาจะเด้ออะไรวะในที่ฝากเงินให้เนาะขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ร้อยที่ตุ่มเด้อ
เสือกันฝนเท่าไรสักบัดนี้
ร้อยที่ตุ่มไหน
ไปถามเขาละแสนหาอยู่เนาะ
ไม่เจออะไร
เดี๋ยวก็เหลืออยู่
มันเป็นสูตรเลยเด้แบบนา
ด้าที่ตุ่มมาใส่ตาละ
แบบบางๆเอามาได้ตัวสี่หาที่บาท
เดี๋ยวเราสิต้มกินแน่เนาะทุกคนเนาะต้มกินแล้วก็เฮ็ดตำแน่น่าจะแซ่บอยู่ดอกเนาะหอยกบเขียดบ่ได้บ่ซะ
หมาหลอก
กบเขียดบ่ออกน้ำบ่ทันมี
แถวหน้าหลังบ้านกูน่ะน่าจะหลายแฮงเพราะว่ามันบ่ค่อยมันเป็นห้วยนะแถวนั้นนะแถวห้วยแล้วก็นาอยู่ในน้ำทุ่งนาบักหลายๆน่ะ
อยู่นี้บ่ทันมีน้ำตกหลายเทื่ออยู่แต่ว่าน้ำมันบ่อยู่มันก็เลยบ่ทันออก
เดี๋ยวเราสิตำหอยให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันสิแซ่บปานใด
ตำดิบ
บ่แหล้วต้มก่อนแหล้วมีหัวสิงไข่บ่มันจังเซาข้าวเออลกหัวสิงไข่ใส่นี่ต้มหอยนะทุกคนเนาะต้มหอยแล้วก็เฮ็ดแบบคือตำหอยนี่นะถ้าเบิ่งเด้อว่ามันสิแซ่บส่ำใด ตอนนี้ก็ อยากลองขุดควายจิโร่
มาแม่สิคูด
บอให้แม่
เปลี่ยนกันขุดมามา
ใส่ขวย
นี่ดิ
แม่นถูกออกเบิ้ง
แมน จะต้องหาแป้วมันก่อน ออกได้ ก็เอาเงี้ยไปที่ใด
นอกหา นี่นะ
เห็นมาหูมันเดี๋ยว
เดี๋ยวออกออกได้
ออกได้
ออก
คอยจิโร่
ออกเบิ้ง
เออนั่น เขาว่าแล้วมีควายเขาว่าแล้วคอยหาเป็น
เฮล ลูกเห็นตัวนี้
ออกออกได้
บอ
งูสิออกหัน
ออกยัง งูสิออกมา โอ้ ฮันนี่หู
สิมีว่าทุกคนต้องหารุ่นน้ำกันเนาะ
อ่ะฮะ
ควายจิโร่เคยเห็นมาตะควายจิโร่
บาแบก อันนี้มี
มีว่าจะว่าตะ
มี
อันนี้ไปจับปล่อยใส่เลยทุกคน
บ่ได้จับนะ
จับ
เลิกๆแน่
สิจับปล่อยสาเหตุยัง
จะขุดแบบยากๆนะจะขุด
มันน่าจับ
จะไปเห็ดแจะแจะแจะลงไป
แต่มาจับตู้ตันเด็
เอา เอา
โอ้ยแม่ขุดได้หลายแท้
เอา
โอ้
นี่
มีหันในหูมัน
มันก่อนๆฮะมีอยู่บัดนี้ฝนตกของเช้านี่มันก็เลยล่างไปมันก็เลยบ่อยากเห็น
เอาได้ซื้อสับให้แม่เอา
มีใช่บ่
อืมบ่ทันทอด
เลือกควายเก่ามัน
โอ้ควายใหม่
ป้าอยู่ไหนเด็ก
อยู่เลิก
อยู่โลกมันมีปีกเลยเด้อ
บูมันตายแล้วบ่จักนี่ ฮะจะบอกแม่
เมื่อไหร่
ขี่อีหยังนี่
ขี่มันนั่นแหละ มันน่าจะขึ้นเห็นไหม
ออกได้ดะ
อยู่เลิกแล้วมันต่ำเลยยามฝน
มันใจ
นี่ดิที่แม่นควายนี่
ทำไมไม่
นี่นี่นี่
นี่บ่มี
ตาม ตามตามเนี่ย
พูดโซ่
ตัวตัวตามแม่
ออกแล้วควาย โทรศัพท์แม่
ใส่
มีหยังมีแต่ขี้
เบิ้ง
มันบ่แม่นติ
เฮ้ย
มีดำๆนี่โอ้
เอ้า
น่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
มันได้กับควายมันอยู่ที่นี่
โอ้ย
เด้
นี่
คอขาดกูเห็น
โอ้ย
เอง
โอ้ยบ่ว่าแม่ถือเดเบิ่งโตฮะ
อืม
เย้
นี่ได้แล้วนี่รอโอ้ตัวใหญ่เลยเด้อ
อีหรอ
โอ้
ไม่คอยได้อีก
พี่พี่พี่ควายนะ
นี่เนาะ ไปเบิ่งควยใหม่
ไปไหน มันตกดึกมันเจ้า แม่นบ่
เยอะ
แม่ดูเอง
บ่นะแม่ถือนี่เบิ่งนี่
ดูเอง
ดา
ดูเอง ดู
ทำอื่นพ้นมาตกหนูยมันออกลาย
อุ้ยจะเบิ่งลูกเจ้านี่
เนี่ย
ใช่ละหูมัน
ตัวใหญ่เนาะ
อันเดะ จะเบิ่งลูกเจ้าฮะ
เนี่ย
อันดะถือให้เนาะ
แม่นว่าตัวนี้
ดามันนี่โทรศัพท์
ฮะนั่น
เก็บ
ถ่ายมันดาถ่ายก่อน
แม่แม่แม่ก่อนนะ
ถือกล่องนะ
ดูดู อู้
หาหาถือถือ
ตัวไหน ตัวไหน
โอ้ทาง ลูกพบยังเสียก็ไม่ได้
เจ็บ
วันน่าจะก็ถือดีๆที่กล่องหัน
โอ้เจ็บตัวแล้ว
ถ่ายให้ป้าดีๆ
ใช่เลย
เอาถึงกล่องก็ได้
ได้ปะ ได้ไหม
ถือดีๆกล่องหัน
บ่เห็นเว้ย
เป็นด้วย
โอ้โหจับดีๆจับดีๆวินเอาไหมผมผม
บ่เห็น มันมีห้าง
จะได้เอาได้เงินสองหมื่น
มีห้าง
จะได้จะเบิดไว้เบิดว่า
แม่เมีย
นี่นี่ควายนี่ก็แม่นนี่
ผมเอ็น
ว่าที่ห้องน้ำอยู่เนี่ย
แม่นดีแม่นบ้ามน้อยนี่
เออคือซีเมนอยู่
เบอร์ออกแล้ว
ล้างไม้ล้างไม้ซะ
เอากระตุกมาใส่กระตุกมาใส่ กระตุกนี่
ตัวเดียวนี่
เรียกกระตุก
อ่าเนี่ย
ตัวแถวลุมแล้วก็ม่วงหมัก
บ่แม่น
พูนหมักมีแถวลุมพูน
มาม่าเนี่ย
มันสิถูกตีนนะ
ฝนมันตกมันหายากแน่นอนทุกคน
พูนแถวพูนหมักมียังไง
ถูกตีนได
ออก
ถ้าก็ม่วงผม
แล้วแล้วค่ะ
หอยปังก็ต้มแล้วเนาะทุกคนเนาะขั้นตอนต่อไปแม่นเอาน้ำที่เราตำนี่หดใส่เลย
อืม
บ่มีกระซามใหญ่มันสิทั่วกันบ่วะ
ถูกว่า
คอยหดเอา
โอ้
เออ
หอยมันหลายมันเผ็ดดอก
ก็เป็นยานเป็นยานไปเถอะ
เขาไม่กินหลายคำ เขาไม่กินคำเดียวกับเผ็ดเลย
มามาจิ้มมา
เข้ากันบ่วะ
แต่แดงแต่เบอร์มาเด้อ
คนคนคนเลย แม่เขาทำไงเห็นนะบ่เขา
ตำน้อยโพดหอยมันลายโพดกว่าน้ำเฮา
อืมโอ้โอ้
แต่ว่า คันสิกินก็มีแต่เอาเป็นใส่เอาแบบนี้ใส่เอา แล้วก็จิ้มขึ้นมา
จิ้ม
แม่
มีว่าไม่จิ้ม
แม่ก็ลูกเพื่อน เพื่อน
ก็มันสิเลาไหม
เอาถามใหม่อยู่
กระเป๋าไฟเหนียว
อืม
พี่ก้นใส่เกลือเนาะ
มาแล้วจ้า
มามาด่วนได้สิซิมก่อนตะปูก็ได้เด้ตะปูหกนี่นะ
โอ้
ซื้อมาอยู่
เทปากซะ
ไว้มาได้เหมือน
มันต้องกระซ้ำเนาะแล้วก็ขวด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 
เฮ็ดหยัง
เรายังแดงแดงแดง
เอาตับมันนี่น้อย
ยังผลิตใหม่อยู่ ทางนั้นกะ
ยังเห็ดไม้จีบอยู่
ทางนั้นกะ
ไม้กับบิดเอาทางขางหัวเลยพอดี
ไม่ได้
เดี๋ยวช่วงหนึ่ง
ไอเจียเหนียวทรงหนึ่งอีก
อี
มาอันหนึ่งก่อนมา
มีเส้นเส้นเหลือง
มาบัง
มันทันได้
มีโทร
บ่ทันแล้ว
ถาไม้กับสมุงหนึ่งเลยเนาะ
หาใหม่ก็นะ สั้นมันก็ออก
รออีกสักครู่โปรดติดตามชมตอนต่อไป
บ่
เพชรออก อาไป
มันกินถาไม้อีกเดียวเนี่ย
โอ้ในเราเขาเรียกเพชรเพชรนะ
เอาถาไม้นะทุกคนเนาะกำลังเล้าไม้จีบอยู่มันต้องใส่ไม้จีบ
ก่อนเด้อแกะลายก่อนหน่อยหนึ่ง
โอ้ยคือว่าเห็นแต่เธอ
มาซับเราไปไหนครับไปไหนนี่
มาเข้ามาเฮียนครับ
มาบัดนี้
อ่ะเดี๋ยวบ่
มันกินเรียบร้อยเนาะมาบัดนี้
โอ้ไม่คิดคือมันดีเฉาเลย ไม่ที่พิเศษ
จะถ่ายบริเวณหอดข่อยครับ
สามเท่า เน็ตเต่าจุ๊บบ้า
มันสิเขาถึงเนี่ยน่าอยู่วะ
จ้า เอาประตูอาเซีย
อืมบ่ได้มาก
โอ้เขาเนี่ย
กินก็ประสานที่แหละ
ถ้าอื่นกลัว
เยอะก็ไป
แม่
ขาอ่อน
คือว่าคำซี
มันเป็นหอยที่แซ่บขโมยในบรรดาหอยนะ
ตีกันละตีกัน
ชิมซื่อๆเลยนี่
วันดาพี่บาวันดา
อะไร
ตาซิมไหมตา
ไอ้เจ๊กับไอ้เจ๊กินบ่ได้ครับ
มาเล่นมาเล่นป่ะตอนทำบอกบอกว่า
เจ็บ
เป็นไรบาหู
มาแม่มาซิม
เป็นไผ
บ่นะ
บ่จ้าบ้านบ่เว้นบ่าว
บ่ได้ยังว่าเอา
แล้วบาวิกเด็
เอาไหมไอตัว
บาวิก
มาแม่
เมื่อมามาอย่าทายไว้หนึ่งสิกินเบิ่งคำหนึ่ง
เอา
ได้แหละใหม่จีบได้แล้วบ่
คิวไหลน้ำข้าวโค
น้องสายทำหน่อยก็นั่งผลิตใหม่จีบอยู่เนาะ
โอ้นี่แกะรอแกะลายอยู่
เอา
ดูโอเคหลายนะ
ดี
เอาแบบ
หน้าหอยกินบ่ได้
เอาแบบเดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ชิมหอย
เอาตัว
ฝีมือ Bigyai หอยอย่างหอยปังจ้ะบ่เนี่ย
หอยปัง
บ่จ้างแต่ว่าแจ่ว
ไปงุ้มมาอยู่รอ
หอยมันลายโพดใส่อันนั้นน้อยโพด
ว่าหอยมันมีน้ำมันนี่หอย
โอ้ยจิ้มเนี่ยปอบิ๊กปอบิ๊กปอบิ๊ก
นี่ด้านนี่ของเจ้าพี่
นี่นี่ เออหอยหาย หอยหายแล้ว อืม
แซ่บอยู่
น้ำน้ำ
แสบดูแสบดู
ชิมดิ
อืม
หอยนี่มันแซ่บอยู่
หอย
ต้องตักน้ำมันใส่ในหม้อแล้วก็สดถึงหน่วยหอยน้ำ
สุด
โอ้ยที่มันขายดีเว้ย
กินอะไรบ่ได้หอยนี่
ยัง
หอยหยัง
สิอิ่ม
นี่แหละ
นู่นหอยปังสบอง
ก็ให้ปัง
หอยปังอะไรเนี่ย หอยหอย
เดี๋ยวกินก่อนนะทุกคนเนาะ
กลาง
พอมันมีน้อยหนนะมันจะไปทันกันหนนะ
นี่ว่า
ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวห้องสี เมื่อกว่า
ตาเอาใครไว้นะ
เจอกันอยู่เพื่อนฮะ ถ่ายคลิปยัง
กินเกมสิ
เกมยัง
เอาเกมช่วยเอาเงิน
เกมได้เกมเธอเอาเงิน
เก็บอันนั้นนี้
เกมยัง
เอากับเกมกินถ้วยเงินดี เกมกินถ้วยเอาเงินดีว่ามีสัตว์อีกสักแน่ดีไม่บอกมาอีกสักแน่เลย ไม่ได้ไป
โอ้ย มีจะให้ข่อยเสียเงินเนาะ
แบบไรวะ
เริ่มไปเลย
ก็เฮ็ดเกมแบบว่ามีบางใหม่อีกสักแน่เดี๋ยว
มาทอดหญ้ามันก่อนเดี๋ยวบัดผูกแขนไปอเมริกาก่อน
ว่ามีหมักไม้ถ้วยว่ามีหมักไม้
ปุ่นตาผูแคนปุ่น
เอ้าวันที่แปดเขาก็ไปเลย
ที่แปดเดือนหน้าเนี่ยบอก
อ่า
นั่งดี
ปนาบาดิตา
นั่งดีตุ้ย
จะไปใส่
เมื่อ
บาบิตา
ไปอเมริกาจะไม่ได้ไปดอก
ไปอเมริกา แต่ก็สิไปบ่ ไปบ่
บอได้บ่ไป
ไม่ได้ไปจ้ะ เออวันหน้าก็ไป
ไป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 
วันหน้าก็ไปอเมริกาเนาะไปบ่อเมริกา
ไปเถอะ
ไปหมดเนาะแม่เด้
เด้
ไปบ่
เอ้ยเด้ไปบ่ บ่ไป เจ้าบ่ต้องไปคือนะ
เอา
กลับมาสู่ฮอดเฮือนคือเก่านะทุกคนต่อจากบ้านว่าเฮาน้อย แต่ว่าเฮาก็ยังมีหอยมื้อนี้กินหอยเบิดมื้อนะเลขสองหอยว่าจ้ะ อันนี้เป็นหอยจูบ
ศูนย์สองศูนย์สอง
แวะซื้อเอาหอยจูบ
แปดสอง
ตัวนั้นหอยอันนั้น มันออกได้เลยหอยบางหนึ่ง
อ๋อเด็กล่าออกมา
อ๋อเหล็กหอยแบบเออหอยนี่ไปใต้สะอ้อนนะเบิ่งพู หอยจูบบักใหญ่เนี่ย
ก็ไอ้เหี้ยหาเขาเที่ยวไว้ตัว
แล้วก็ รถไปเฮ็ดสีใหม่ให้เราแถวเฮ็ดให้ จากสีนี่ จากสีดำมาเฮ็ดสีใหม่ รถมันล่มหลายเลยให้บ่แถวเฮ็ดให้ ถือว่าเนียนกริบเนาะ ปานรถซื้อใหม่นี่แหละ เอา
พอแล้วพอแล้ว
อาจจะบ่ล่มอีกเนาะบัดนี้เนาะ แต่ข้างหน้านี่ก็ยังเป็นแบบที่เก่าเนาะแล้วมาติดอีกสังหน่อยไล่อีกสังนี่ สร้างเก่า
ต่างกรรม
ฮะ ฮะ
ต่างกรรม
ไพ่กรรมมาแต่ไสอีก
กรรมนี่เก่า
มาติดอีหยังนี่
สอนอกรรม
โอ้ เอา บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อโอเค let's go.